ทุกกระตัวทุกกระถัวนัว ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ถ้าหยาบคายกับคลิปเรา ตกนรกชัวร์ สาธุ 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 ด่ามาด่ากลับไม่มีกลัว K&B Channel สวัสดีค่ะ FC ลุงพลป้าแตน ยายรอง และลุงมงคลกกอก ก่อนจะเข้าเรื่องวันนี้ แอดอยากจะเล่าว่า แอดทำช่อง YouTube นี้ด้วยความสุข จากเริ่มต้นเลยนะคะ อดคิดดีอีกไม่ได้ว่า แม่น้องชมพู่ไม่ควรทำอย่างนี้กับลุงพลเลย คุณสูญเสียแล้วก็เก็บงำเอาไว้ผู้เดียว ถ้าไม่ต้องการเปิดเผย ก็จะมีคนสงสารมากมาย ลุงก็จะไม่มีมลทิน ตำรวจจะค้นหาอย่างไร ก็เป็นเรื่องของเขา สำหรับลุงพลคนจะดัง พอตำรวจค้นมากๆเข้า ก็ดังไปเอง ถ้าแอดเป็นแม่น้อง แอดจะไม่ใส่ร้ายใครเด็ดขาด คลิปต่อไปนี้ถ้าท่านใดฟังแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ฟังอีกนิด เพราะจะมีคอมเมนต์สุดท้าย เช่นเคย สไตล์แอดเลย คอมเมนต์นั้นอาจจะเป็นคอมเมนต์ของคุณก็ได้นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แต่ละคนเก่งกันจัง พากันโอ้อวดสรรพคุณ อวดบารมี อวดว่ามีสายเชื่อถือได้จากวงในข้าราชการตำรวจ สายจริงหรือสายมั่วก็รอดูกัน แต่ถ้ามีสายจริง เท่ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจบกพร่องในหน้าที่ เพราะความลับทางข้าราชการหรือทางคดี ต้องเป็นความลับไม่ควรปล่อยให้ข้อมูลรั่วไหล จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้นหรือมีบทสรุป ถ้าไม่มีสายจริง แล้วพากันแอบอ้างมั่วๆแบบนี้ ตำรวจได้รับความเสียหายโดยตรง เป็นแบบนี้แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอะไรอยู่ ไม่คิดออกมาชี้แจงหรือเอาผิดพวกที่แอบอ้างบ้างหรือไร หรือมีการซื้อขายข้อมูลกันจริงๆ ก็ควรตั้งคณะกรรมการสอบตำรวจที่ทำผิด ไม่ใช่ปล่อยให้เลยตามเลย โดยไม่เหลียวแล แล้วยืดอกตอแหลกับประชาชนว่าพวกท่านคือ ขบวนการยุติธรรม หรือผู้รักษากฎหมาย ทนายเดชะบุญ ตกกระป๋อง ว่างจัด ก็ตอแหลตามกระแสกันกับเขาด้วย ทำเป็นว่าตนรักความถูกต้อง รักความเป็นธรรม แต่เสือกรับว่าความให้กับครูที่ตีเด็กอนุบาล แก้ต่างให้คนผิด หวังช่วยคนผิดรอดจากคดี คนรุมด่ากันทั้งประเทศ เพราะหลักฐานเห็นชัดว่าครูตีเด็กจริง เป็นคนผิดจริง ทนายคนอื่นๆปฏิเสธที่จะว่าความให้ครู แต่ทนายตกกระป๋อง รู้อยู่แก่ใจว่าครูผิด ก็ยังรับทำเพราะเห็นแก่เงินขาดจิตใต้สำนึก ป้าถอยตัวดี ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่ง นามว่านางเขียว ความจำดีเหลือเกิน วันที่ชมพู่หายผ่านมาจะเกือบปี ยังจำได้หมด ลุงใส่เสื้อใส่กางเกง ตัวไหนสีอะไร เมียลุงแท้ๆยังจำไม่ได้เหมือนนางเลย เรื่องโกหกใส่ร้ายคนอื่นจำได้ไม่ลืมเลยนะ แต่เรื่องดีๆที่ลุงทำไว้มากมาย กับเรื่องหนี้บุญคุณที่ลุงไม่เคยทวง นางเสือกกระแดะ ไม่จำ ตอแหลทำเป็นลืม ถามชื่อพ่อแม่ ชื่อปู่ย่า ชื่อตายาย ของนางดีไม่ดีนางจำไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้นางกราบคนอ่านข่าวช่องอำมหิตเป็นพ่อไปแล้ว เขาสั่งให้พูดอะไร ทำอะไร ก็ทำตามเขาหมด ต่อไปเขาสั่งให้นางด่าพ่อล่อแม่นางเอง นางก็คงทำตามอีกนั่นแหละ เพราะคนแบบนี้ทำได้ทุกอย่าง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ขอบคุณคลิปดีๆจากเจ้าปู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ จากคลิปนี้มีคนคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ คนแรกบอกว่า ตอนนี้นางเขียวมันกำลังจะเป็นแม่ยายนักข่าว ไม่รู้กันหรอ มันเอาลูกสาวมาใส่พานให้เลือกตั้งหลายคนแล้วนะ เขาก็ตามใจ ดูไอ้ตัวพ่อจะถูกใจซะด้วย ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาใจจะได้ลูกเขยเป็นนักข่าว จะได้ดัง อ้าวเหรอ แอดไม่เคยเข้าไปดูสักที คนต่อมาบอกว่า ไอ้ทนายปากห้อยมันก็แค้นที่ลุงไม่เลือกมันทั้งที่เสนอตัวออกนอกหน้า มันเลยหันมากัดลุงแทน อันนี้แอดก็ว่าจริงค่ะรวมถึงทะแนะด้วยทำทีท่าเหมือนจะให้เขา เข้าไปขอความช่วยเหลือ คนต่อมาบอกว่า นางอิจฉาจนหน้ามืดตามัวและเห็นแก่เงินอีกไม่นานหรอกกรรมมันยุติธรรมเสมอค่ะ จริงค่ะ คนต่อมาบอกว่าสวัสดีค่ะเจ้าปู เหมือนกับว่าเขาสร้างข่าวเพื่อกลบเกลื่อนนักศึกษาที่ออกไปชุมนุมก็เลยปล่อยให้ข่าวลุงพลให้สร้างกระแสไปเรื่อยๆประมาณนั้นหรือเปล่าคะ คงงั้นมั้งคะ คนต่อมาบอกว่า ทนายคนนี้ตกกระป๋องสงสัยจะไม่มีจะกินแล้วและคงเป็นโรคประสาทด้วยค่ะ คนต่อมาบอกว่ามันคงคิดว่าลุงโดนจับลุงจะแฉหรือซัดทอดถึงใครสมองมันมีแค่นี้จริงๆทำตามใบสั่งของคนอนาถแท้แม่เขียว คนต่อมาบอกว่า สวัสดีจ้าเจ้าปู ยายถอยหมอน ซ้อมไว้กันพลาดเจ้าค่ะนี่แหละคนที่โทรหาหมอฟิชวงเล็บปอที่เป็นพยานกลับคำ กลัวละสิเลยขอให้เขาช่วยแล้วมากลับคำอีก คนต่อมาบอกว่า หากมนุษย์รู้จักความรักที่มาจากความเมตตาการให้อภัยความเห็นแก่ตัวจะไม่มีในโลกใบนี้อนิจจัง ดังที่พระพุทธเจ้าเปรียบมนุษย์เหมือนบัวสี่เหล่า ใครอยู่เหล่าไหนนั้นก็สุดแท้จิตใต้สำนึกของแต่ละคนค่ะ คิดดีพูดดีทำดีเป็นสิ่งเดียวที่จะสร้างกรรมดี และการทำดีจะเป็นกรรมดีติดตัวไปภพชาติหน้าค่ะสาธุค่ะแต่แอดว่าชาตินี้ก็เจอได้เหมือนกันนะคะ คนต่อมาบอกว่าได้ข่าวว่าจับยาได้เป็นแสนเม็ดเลยหรือใกล้ๆแถวนั้น ดูมีข่าวบ่อยๆนะทนายตกกระป๋องก็เลยต้องหาทางขึ้นจากกระป๋องอ่ะ อะไรผ่านกระป๋องมาก็รีบงับจะได้ขึ้นจากกระป๋องทะแนะก็ชอบอ้างว่าวงในวงใน เอาตำรวจมาอ้างตลอดเพื่อดึงราคาตัวเอง ดีไม่อ้างว่าตำรวจเรียกมาช่วยกันจับแพะอีกนะ คุณเขียวก็เอาตัวรอดตอนแรกอาจหวังว่าลูกจะได้เป็นดาราเลยถีบหัวเพื่อนซีกันมานานทิ้งเพื่อเอาใจนักปั้นกาลเวลาพิสูจน์คนจริงค่ะ สำหรับท่านมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ